สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 สิงหาคม 2566
วันนี้เวลา 10:36 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสวนผักของนายเดชสิทธิ์โสประโคนตำบลสะเดาอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ในส่วนของการฝึกอบรมการปลูกผักปลอดภัยแก่พลทหารกองประจำการในโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ 26 ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้จัดพลทหารกองประจำการที่มีความสนใจเข้าไปปฏิบัติงานมีเจ้าหน้าที่โครงการเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำทางด้านเกษตรกรรมและด้านปศุสัตว์ เมื่อกำลังพลปลดประจำการจะได้รับเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานสามารถนำความรู้ไปกระจายสู่ชุมชนของตนเช่นนายเดชสิทธิ์โสประโคนเป็นอดีตพลทหารที่เคยปฏิบัติงานในโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ 26 ปลดประจำการเดือนตุลาคม 2565 เป็นผู้ที่มีความสนใจในการทำการเกษตรรับผิดชอบแปลงหน่อไม้ฝรั่งจึงนำประสบการณ์การปลูกหน่อไม้ฝรั่งมาทำที่บ้านของตนเองในช่วงที่ลาพักกลับบ้านในเนื้อที่1งานมีเจ้าหน้าที่โครงการทหารพันดีเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำหลังจากปลดประจำการย้ายมาอยู่บ้านภรรยาประกอบกับพื้นที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งที่บ้านตนเองประสบปัญหาน้ำท่วมจึงปลูกผักปลอดภัยเลี้ยงสัตว์ทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานในพื้นที่2งานที่บ้านภรรยานำผลผลิตที่ได้มาประกอบอาหารภายในครอบครัวและจำหน่ายให้แก่เพื่อนบ้านใกล้เคียงผ่านช่องทางออนไลน์เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายและสร้างรายได้เสริมให้ครอบครัวปัจจุบันนายเดชสิทธิ์ได้ชักชวนเพื่อนบ้านให้ปลูกผักในพื้นที่ว่างของบ้านเป็นการขยายความรู้ออกสู่ชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีพื้นบ้านวงมโหรีพระพลาชัย ซึ่งเป็นวงดนตรีพื้นบ้านนิยมเล่นในวัฒนธรรมของประชาชนแถบอีสานใต้โดยเฉพาะชาวไทยเชื้อสายเขมรแถบพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษปัจจุบันมีเหลือไม่กี่วงเป็นการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้คงอยู่และให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายยิ่งขึ้น จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเริ่มโครงการทหารพันดีในค่ายปี 2559 บนพื้นที่ 28 ไร่แบ่งเป็น 4 ส่วนได้แก่พื้นที่เพาะปลูกพื้นที่ปศุสัตว์แหล่งน้ำและพื้นที่อื่นๆเน้นปลูกผักปลอดภัยที่เติบโตได้ดีเป็นพิเศษคือหน่อไม้ฝรั่งปลูกพืชสมุนไพรเพื่อนำไปใช้ในโรงพยาบาลค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทำน้ำส้มควันไม้ใช้ผลิตจุลินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพเลี้ยงปลานิลจิตรลดา เป็ดเทศกบินบุรีไก่ประดู่หางดำกบทุ่งกุลาสุกรและโค มีทหารกองประจำการที่สนใจเรียนรู้การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์อาสาเข้าร่วมโครงการเมื่อปลดประจำการสามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปดำเนินการในพื้นที่ของตนเองและกระจายความรู้สู่ชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มณฑลทหารบกที่ 26 ยังได้สนองพระราชดำริดำเนินงานโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยขยายผลไปยังโรงเรียนในพื้นที่รับผิดชอบ 11 โรงเรียนช่วยแนะนำวิธีการปลูกผักปลอดภัยผลผลิตนำไปประกอบอาหารกลางวันส่วนเมล็ดพันธุ์ผักขยายต่อยังครัวเรือนของนักเรียน ส่วนกองพลทหารราบที่ 6 และกองกำลังสุรนารีเริ่มโครงการทหารพันดีในปี 2563 ปัจจุบันมีหน่วยงานเข้าร่วมโครงการทหารพันดี 10 หน่วยในจังหวัดร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยโสธร และอุบลราชธานีเน้นปลูกผักปลอดภัยและขยายผลสู่ชุมชนชักชวนให้เข้าร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันปลูกผลไม้พระราชทานลดรายจ่าย หากมีมากนำไปจำหน่ายเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวจัดตั้งศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้จังหวัดร้อยเอ็ดสุรินทร์บุรีรัมย์ในช่วงเดือนมกราคม 2565 ถึงเดือนกรกฎาคม 2566 ผลิตพันธุ์ปลาพระราชทานได้แล้ว 375,860 ตัวและจัดตั้งศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนในพื้นที่ภาคอีสานใต้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรและนครราชสีมาเป็นการทดลองเลี้ยงไก่เพื่อผลิตเป็นไก่พื้นเมืองพระราชทาน เวลา 13:58 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนบ้านหนองม่วง ตำบลทะเมนชัย อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ทอดพระเนตรการขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ของมณฑลทหารบกที่ 26 ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลทรงมีรับสั่งให้ทหารพันดีเข้าช่วยนักเรียนและครอบครัวปลูกผักไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนปัจจุบันมีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยจำนวน 289 แห่งทั่วประเทศ สำหรับโรงเรียนบ้านหนองม่วงเข้าร่วมโครงการเมื่อเดือนมกราคม 2565 มีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 243 คน โรงเรียนได้ส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้านทักษะวิชาการและทักษะอาชีพ ผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ การปลูกหน่อไม้ฝรั่ง จากเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน มีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิชัยพัฒนา ทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ 26 มูลนิธิเทพอำนวย และหน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุน แนะนำวิธีการปลูก การเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อขยายผลต่อไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรแปลงผักปลอดภัย ซึ่งทหารพันดีเข้ามาอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน รวมทั้งคณะครูที่ได้ไปศึกษาดูงานแล้วกลับมาทดลองปลูกในโรงเรียน ผลผลิตที่ได้นำไปประกอบอาหารกลางวัน และขยายผลไปปลูกที่ครัวเรือนของตนเองและมีแผนแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผักให้แก่ผู้ปกครองที่สนใจนำไปเพาะปลูกเพื่อบริโภคภายในครัวเรือน นอกจากนี้โรงเรียนได้จัดสรรพื้นที่เป็นร้านขายผักให้ชาวบ้าน ให้ผู้ปกครองนักเรียนนำพืชผักสวนครัวมาวางจำหน่ายทุกวันหลังเลิกเรียนเพื่อช่วยสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรแปลงผักที่บ้านของนางสมกมลแซงรำอายุ 77 ปี ชาวบ้านหนองม่วงใต้ ซึ่งได้รับเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานหลายชนิด และปลูกทั้งไม้ผลผักสวนครัวต่างๆ อาทิ ดอกกระเจี๊ยบเขียว ถั่วฝักยาว มะเขือเปราะและกวางตุ้ง ผลผลิตที่เหลือจำหน่ายเพื่อนบ้าน และในโรงเรียนบ้านหนองม่วง ช่วยให้มีรายได้เสริม ดูแลตนเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดี
วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับปริญญาบัตรรวม 1,126 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคน มีหลักสูตรและวิธีการจัดการเรียนการสอนที่ประยุกต์ใช้ชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้ รวมทั้งหลักสูตรระยะสั้นและระบบคลังหน่วยกิต เพื่อรองรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกช่วงวัย เสริมสร้างคุณลักษณะของผู้เรียนให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ส่งเสริมให้ใช้ชุมชนท้องถิ่น รวมทั้งส่งเสริมสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยเชื่อมโยงกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนในแต่ละสาขาวิชา และการวิจัยในเชิงศิลปะและวัฒนธรรม รวบรวมไว้เป็นฐานข้อมูลสารสนเทศท้องถิ่น ตอนบ่ายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มุ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำรับใช้สังคมภาคตะวันออก สร้างนวัตกรรมตามศาสตร์พระราชา น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่น ตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏ จากโครงการพัฒนาศักยภาพให้กับชุมชน กลุ่มอาชีพ กลุ่มวิสาหกิจ ยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและทุกช่วงวัย ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นทุกด้าน ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างสรรค์คุณภาพดำเนินโครงการพัฒนาและยกระดับกำลังคนสู่การพัฒนาเชิงพื้นที่ จัดทำหลักสูตรระยะสั้นเพื่อพัฒนากำลังคนวัยทำงาน ถ่ายทอดการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ส่งผลให้เกษตรกรผู้ประกอบการด้านอาหารเครื่องดื่มและกลุ่มวิสาหกิจมีรายได้เพิ่มขึ้น และสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงสุขอนามัยพื้นฐานและการโภชนาการที่ดีของผู้พิการ รวมทั้งยังทรงคำนึงถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานสงเคราะห์ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีฆระเป็นประธานเชิญพระราชทานเงินสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและอาหารไปมอบแก่ผู้พิการและเจ้าหน้าที่ณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2566 เพื่อให้ผู้พิการมีสุขอนามัยและโภชนาการที่ดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและมีสุขภาพจิตใจที่ดีอันจะส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติแก่ผู้พิการคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการสังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก่อตั้งเมื่อปี 2484 ให้การอุปการะเลี้ยงดูผู้พิการอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปทั้งเพศชายและเพศหญิงโดยให้บริการด้านปัจจัย 4 และการฟื้นฟูสมรรถภาพในทุกๆด้านเพื่อให้ผู้พิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการโครงการเกษตรวิทยาและพลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีที่ปรึกษาโครงการเกษตรวิทยาพร้อมด้วยคณะกรรมการโครงการเกษตรวิทยาประชุมคณะกรรมการโครงการเกษตรวิทยาครั้งที่ 1/2566 ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่สืบสานพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้านเศรษฐกิจพอเพียง ทรงมีพระราชดำริให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเจ้าภาพหลักในการพัฒนาพื้นที่ให้เหมาะสมตามศักยภาพพัฒนาแหล่งน้ำให้เพียงพอกับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรของราษฎรเพื่อก่อตั้งเป็นศูนย์ฝึกอบรมการทำเกษตรบนพื้นที่สูงอย่างสมบูรณ์แบบในพื้นที่โครงการ 1,350 ไร่ให้เกิดเป็นต้นแบบด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรดินน้ำและป่าไม้คงความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติอย่างยั่งยืน การประชุมจัดขึ้นที่กรมพัฒนาที่ดินเพื่อให้รับทราบผลการดำเนินงานโครงการเกษตรวิทยาในปี 2565 ความก้าวหน้าการดำเนินงานในปี 2566 และร่วมกันพิจารณาแนวทางการขับเคลื่อนในปี 2567 ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการโครงการเกษตรวิทยาระยะ 5 ปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 รวมทั้งพิจารณาให้ข้อเสนอแนะการจัดทำโครงการพัฒนาเกษตรกรต้นแบบด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของโครงการเกษตรวิทยาให้เป็นเกษตรกรต้นแบบตามความถนัดและความสนใจ การพัฒนาศักยภาพเกษตรกรต้นแบบด้านการเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อขยายผลไปสู่เกษตรกรพื้นที่ข้างเคียงต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดี